สวัสดีครับพบกับพวกเรา Epic Toy รายการมหากาพย์ของเล่นที่จะรีวิวของเล่นทุกอย่างครับแต่รายการนี้เป็นรายการมหากาพย์ของกินซึ่งรายการนี้ครับเราจะรีวิวขนมแปลกๆพิสดาร
แปลกแค่ไหน
แปลกจนแบบอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยเลยพี่
ไหนอะ
นี่เลยครับ
ไหน
นี่พี่
อ๋อ
มันคือลูกอมที่ไม่เหมือนลูกอมทั่วไปครับผมแล้วครั้งนี้คือเราจะให้ทุกคนลองชิมดูลุ้นกันว่าจะได้ลูกอมอะไรเอาง่ายๆก่อนเราต้องทดลองกับเราก่อนจริงไหม
มาดิ
มาเราต้องเล่นกันก่อน2คนก่อนมาครับขอให้ดึงขึ้นแล้วก็วางลงนะตามที่เขาบอกดึงขึ้นนะแล้วก็วางลง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเด้งออกมาเลยดูดิ
1 เม็ดด้วย
3 เม็ด
มะเขียวนี้มันจะมีมะนาวกับหญ้าแห้งครับ
ดูครับผมจะได้หญ้าแห้งหรือมะนาว
ถ้าอย่างนี้มะนาวแน่เลยเปรี้ยวใช่ไหม
เหมือนเคี้ยวเป็นควายครับพี่ เราเป็นควายเลย ตาพี่บ้าง เอาลง เฮ้ยเด้งออกมาเลย
นี่สีขาวสีขาวนี่
สีขาวคืออะไร
สีขาวมะพร้าวกับกระดาษชำระเด็ก
กับ กระดาษชำระเด็ก
นี่ฮะ
กินเลยพี่อย่าดมเฮ้ยอะไรกิน โวด
หวานน่าจะมะพร้าวอ่ะ
เฮ้ย
เมื่อกี้ผมซวยผมได้กินหญ้าครับเข้าไปแล้วพี่วารอดได้กินมะพร้าวครับผม
อร่อย
เฮ้ยอย่ารอช้าพี่เราต้องไปให้คนในสตูได้ชิมกันก่อนให้คนในสตูกินกันครับกด subscribe ก่อนครับผม
มันบังหน้า
แล้วก็อันนี้ครับกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเมนแรกครับผมแล้วก็เพจ
ไม่จับ
Epic Toy ครับเดี๋ยวขึ้นในตรงนี้ไปกดถูกใจในเพจด้วยนะครับเพราะว่าจะมีกิจกรรมมากมายแจกของรางวัลหรือตามพวกเราได้นะครับพวกเราอัปเดตตลอดนะครับ
ไปเราไปให้คนในสตูท้องเสียกันดีกว่า
ถูกต้องไปกันดูเลยครับไป คนแรกเลยพี่วาเห็นไหมปึ๊บออกมาแล้ว
มีสองอันอะสีนี้น่ากินกว่าหยิบยากหยิบยาก
สีเขียวนะคือขี้มูกกับลูกแพร
เฮ้ยกินเหมือนขี้มูก
บอกรสชาติด้วย
บอกใช่เป็นรสอะไร แต่ก็เราโดนขี้มูกครับผม
อาจจะแพ้ลูกแพร
เฮ้ยขี้มูกเลยพี่หมาแล้วต่อไปครับพี่ยีนครับ thesnack ครับแล้วก็บี้ เดอะสกาครับอ๋อเริ่มที่พี่ยีนก่อนแล้วกันที่กดลง
แล้วลงมาแล้ว
อ๋อเสกขึ้นมาว่ะ
โอ้โห
เฮียสีเขียวเดี๋ยวเอก
สีเขียวอย่าเพิ่งเอาชูดีก่อน
เฮ้ยอร่อยโอ้อร่อยใช่ไหม
อาปากอาปาก
มีขี้มูกลูกแพรพี่สีเขียวรสอะไรพี่
หมดแล้ว
นอน
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ มันทะลุคอไปอ่ะ
ที่พี่ยินจะได้คือขี้มูกหรือลูกแพรดูครับพี่ยินกิน อะไรพี่ขี้มูกหรือลูกแพรพี่
ผมโดนขี้มูกอ่ะมัน
โอ้โหไปแล้วไม่รอดแล้วครับดูกล้องไม่รอดแล้วไปอ้วกแล้วครับคนนั้นไปอ้วกเลยครับไป
อะไรโหพี่เป็นคนดวงดี
มาครับ
นะ
เราชูที่กล้อง
สีฟ้าผม
สีฟ้าจะมียาสีฟันกับบลูเบอร์รี่นะพี่
เฮ้ยมีแต่อันดีๆ ยาสีฟันเลยอ่ะ
ยาสีฟัน
พี่ชอบแดก
โอ้ย
ไม่มีอะไรแย่
ให้พี่บี้อีกครั้งหนึ่งดีกว่ายาสีฟันพี่บี้แกชินแล้วอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหทางบ้านเอาอันไหนดีครับผม เดี๋ยวพอ
สีเหลืองจะเป็นชีสเน่ากับข้าวโพดคาราเมลครับ
ชิมครับผม
จริงไหมวะ
กลุ่มให้ได้ยาสีฟันอีกไหม
ไม่เอาแล้ว
นี่ครับสมาชิกใหม่พี่หมูแดงครับดันไปแรงๆ
มาแล้วสีอะไร
มีรสถุงเท้าเน่ากับผลไม้รวม
ยิ้มไว้ยิ้มไว้
ผลไม้รวม
ไม่สนุกเลย
ห้ามหนีครับห้ามหนีแรงๆหน่อย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ สีเขียวค่ะ
สีเขียวจะเป็นรสขี้มูกกับลูกแพรครับ
ลูกแพร
โอ้ยไม่สนุกเลยอ่ะรอดเดี๋ยวอ่ะ
อุ้ยเป็นคนดวงดี
มีภูมิคุ้มกัน
เรามาที่ช่องอาบุเกะครับผมแม็ก มาแล้วเจ้าสีขาวหรือสีชมพูครับผม
สีชมพูครับผม
มันออกเป็นไม่ชมพูมันออกหลากสีที่ถุงเท้าอับเน่ากับผลไม้รวม
ผลไม้รวม
โชคดีโชคดีไปไกลเลย
ต่อไปครับต้องไปที่อับดุลโอ thesnack สีที่ผมมาพี่เอารสอะไร
น้ำตาล
สีน้ำตาลครับสีน้ำตาลจะมี2รสชีสลาเน่ากับรสข้าวโพดป๊อปคอร์น
ข้าวโพดป๊อปคอร์นว่ะ
เฮ้ยอะไรเหรอรอดอีกแล้วอ่ะ
ไปทำงานต่อไป
ที่รายต่อไปคือโอฮันน่านะครับผมไอ้หนวด
คืออะไรครับผม
ลูกอมมหัศจรรย์
ต้องให้มันโดน ลงอ่ะ
นะ
สีขาว
เฮ้ยมะพร้าวกับผ้าอ้อมเด็ก
ฮะลูกอมอะไรพวกอ้อมเด็กวะ
รสชาติไงรสชาติ
เคี้ยวนาน
อร่อยมะพร้าว
อุ้ย
มะพร้าวหอมใช่ไหม
หอมหอม
มะพร้าวรอดอีกแล้วอ่ะ
เจ็บจอบดวงดีมาดวง
ต่อไปครับเหยื่อต่อไปคือเพื่อนพุ่งกับอีซี่ครับผม
ไอที่โวยวายเมื่อกี้นี่คืออันนี้ใช่ไหม
มากวาดเลยมากวาดมา
นี่แหละ
จะมีรสชีสเน่ากับรสป๊อปคอร์นต้องเคี้ยวนานๆนะพี่
อุ้ยได้กลิ่นป๊อปคอร์นอุ้ยได้กลิ่นชีส
เพื่อนพุงต้องโชว์ครับ
ออกไปแปลงร่างแล้ว
ชีสเน่า
โอ้โห
ชีสนะ
พี่เบน
อาจจะโชคดีก็ได้
ก็ได้พี่เร็ว
50
โอ้ย
เชื่อในโชคพี่ กดลง มาแล้ว
มาแล้ว อันนี้จะมีถุงเท้าเน่ากับ
โอ้โห
กับผลไม้รวมครับ
ได้เดียวผมเลยถุงเท้าเน่าผลไม้รวม
โดนสองอะพี่
บอกว่าเพราะแค่นี้ลูกอมกระจอก
ดึงขึ้น
ดึงขึ้นมา
ผ้าอ้อมเด็กกับอะไรนะ
มะพร้าว
ผ้าอ้อมเด็กไม่น่าจะแย่ขนาดนั้นหรอกเคยกินบ่อยแน่เลยเนี่ย
กับมะพร้าวเหรอ
ใช่
เอ้ยมะพร้าว
รอดเว้ย เฮ้ยพี่แอร์
ใหญ่เดอะแม็กเมื่อกี้พี่เห็นว่าถ้าเปิดปุ๊บมันจะเด้งออกมา1 2 3ก็เลือกเอาอันหนึ่ง
ใช่
พี่ระดับหัวหน้าเด้งกี่เม็ดกินหมดเลยขอเอาเองเผื่อมันล็อกไงล็อกผลนะ ออกกี่เม็ดกินหมดเลย
กินทีละเม็ดนะพี่
จะได้บอกด้วย
โอ้โห
สาม
โอ้ยเมื่อกี้พี่พูดอะไรไปนะ
กินทุกเม็ด
กินทุกเม็ด
กินทีละเม็ด
กินทีละเม็ดอ่ะสีขาวก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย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 เดี๋ยวมันไปไกล
โอ้ยนี่ใจมือไม่ทันนะเนี่ย
ลำพังรสชาตินี่ก็แย่อยู่แล้ว
มีคนเกลียด
รสอะไรสีฟ้าสีฟ้า
ยาสีฟันหรืออะไรเอ่ย
กินตีนกินตีนรสตีน
กินตีนไม่มี
ไม่มีกินตีนไม่มี
ยาสีฟัน
สีฟัน
นี่เหรอวะ
อันนั้นอะไรอันนั้นสีอะไร
อาหารหมาแบบกระป๋องกับช็อกโกแลตพุดดิ้ง
ถ้าเป็นช็อกโกแลตจะดีมากอันนั้นขอเก็บไว้ก่อนเพราะชอบกินมะพร้าวเอาล้างปากไงเจออาหารหมาปุ๊บกินนี่ตามล้างปากยังเคลียร์กินตีนไม่หมดเลยตอนนี้ โอ้โหช็อกโกแลตพุดดิ้งคุ้นเหมือนเคยให้หมาเลย ช็อกโกแลตแหละหน้าอะไรอ่ะ
แป้งหรืออะไร
ช็อกโกแลตฟันแต่มันเหมือนเป็นถั่วๆหน่อยอ่ะ
คือสิ่งที่เลวร้ายที่สุด2เม็ดแรกที่มึงกินอ่ะคือส้นตีนกูละ เพราะที่เหลือมันโชคดีมาก
ช็อกโกแลตพุดดิ้ง
เหลือ
อันนี้อะไร
อันนี้ข้าวอ้อมเด็กกับมะพร้าวพี่
ข้าวอ้อมเด็กที่เปื้อน
ก็คือรสขี้เด็กด้วยเร็วๆมะพร้าวเย็นไหมที่กินไป
มันหวานอ่ะ
มะพร้าวมันหวานมันหอม
โชคดีมากครับ3รสโดนรสตีนมีรสเดียวครับต้องนั้นรอดหมด
เย้
กลับมาที่ easy นะครับ
ก็นึกว่าลืมไปแล้ว
จำได้เป็นย่างไง
เอาเลยเดี๋ยวหาว่าล็อกมาแล้ว
อุ้ย
สีขาว
มะพร้าวกับข้าวอ้อมเด็ก
ข้าวอ้อมเด็กที่ฉี่มาแล้ว
ใช่พี่
ข้าวอ้อมเด็กที่ฉี่มาแล้ว
โอ้โหของกูไม่ต้องเคี้ยวนานกันหรอก
ดูจากสีหน้าเอาแล้ว
รสชาติอะไรวะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
โอ้มามิโปโกะยิ้มง่ายไม่ซึมเปื้อน
ต้องไงเขย่าก่อน
เขย่าแล้วก็ดึงลงเด้งมา
ออกมาแล้ว
สีเขียวสีเขียวมีลูกแพรกับขี้มูกเน่าครับพี่
เครื่องช่วยเคี้ยว
แบบว่า
โอ้ยวะเหลือตะกล้องอีกคนหนึ่งว่ะน้องปอนชูรส
อาบน้ำอาบน้ำเดินไม่ห้องน้ำเลย
ไปคอ ปอนมารีวิวลูกอมให้พี่หน่อยดิ มา
ผม
ไม่เสร็จเลยนะฮะเม็ดเดียวนะ
ได้ให้กินเดียว จนแบบมันจะดัง โอ้ยนี่มีถุงเท้า
ถุงเท้าเน่ากับรสผลไม้รวม
มันขึ้นอันเดียวเลยนะ แพ้ผลไม้
มา
จอกกี่เม็ดก็ได้ยังไงก็ได้
โอ้ยงั้นกี่เม็ดกินเท่านั้น
นี่แหละนี่แหละ
ไม่ผลไม้รวมก็ถุงเท้าเน่า
โอ้ถุงเท้าเน่า
รสอะไร
ผลไม้รวม
ไข่เน่าไม่ก็เนย
โอ้ต้องมีไข่เน่าสักอันเลยวะ
อาจจะเน่าทั้งคู่
กินตัวทั่วเนี่ย รสชาติเหมือนกันเนยป๊อปคอร์น
โอ้โห สามารถไม่ดูเลย เป็นไงกันครับหลังจากให้คนทั้งสตูได้กินกันก็บางคนก็ น้ำตาแตกคนก็อ้วกเราก็เหมือนกันนะสนุกไหมครับเพื่อนๆถ้าอยากให้เราทำอะไรขนมอะไรแปลกๆคอมเมนต์ที่ใต้คลิปเลยครับผมแต่ตอนจบมีทีเด็ดกว่านั้นพี่วาจะโชว์กิน2เม็ดครับผมเดี๋ยว จริงพี่
พูดอย่างนั้นเหรอ
พี่บอกผมไงพี่จะกินให้ดู2เม็ดพี่บอกจิ๊บจิ๊บ
อ๋อเหรอ
เอาเลยพี่ เฮ้ย2เม็ดพอดีด้วยใช่สีฟ้ามียาสีฟันกับบลูเบอรี่อันนี้เป็นช็อกโกแลตพุดดิ้งกับอาหารหมา ดินตกพื้น
ยาสีฟัน
ยังไงพี่กินได้เพราะพี่กินทุกวันที่บ้านเลยพี่
ใช่
ต่อไปพี่
อาหารหมากลับแล้ว
พุดดิ้งช็อกโกแลตพี่
วัวเพชรยิกี
พี่วาโดนนะครับผมจะสนุกแค่ไหน EP ต่อไปอย่าลืมดูนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
พี่แอร์รีวิวให้น้องๆอีกรอบดิ
เนี่ยน้องๆอยากดูพี่แอร์
มันเหลืออะไรที่รถยังไม่ออก
นี่สีม่วง
พี่แอร์
เก็บอันนี้เก็บ
ไม่ได้เก็บพี่เอา
ให้กินหมดเลย
สีไหนที่น้องๆยังไม่เห็นเนี่ยตอนนี้ เอาน้ำมากินได้ไหมตีหมดแล้วครับ
พี่แอร์อยากให้ลอง
อะไรวะ
สีอะไรเมื่อกี้
ไม่รู้มีน้ำมันถั่ว
ภูมี
ทำไมไออ่ะพี่แอร์
ขอถุงหน่อยขอถุงตาไหลแล้วเร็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 ว ครับผมสบาย
ถุงอะไรอ่ะ